ครับวันนี้เรามาต่อข้าวนะครับได้เขียนไปห้าวันแล้วนะครับก็ได้ไปห้าวรรคนะครับห้าวรรคกับบาทกับแถมวรรคนะครับก็คือเรื่องเก่าก็มี อยู่ว่านะครับเรื่องปากต้องมาก้อนไผ่ไผ่ พัดใจนาอาหารเนื้อเจ้านะครับมาบาทที่สองนะครับบาทที่สอง แต่ว่าแต่งไปได้ หนึ่งวรรคแล้วนะครับ กับว่าของแถมนะครับกับว่าของแถมนะครับอ่าทีนี้ก็ ต้องลงด้วย เสียงโทพิเศษนะครับในวรรคที่สองเนี่ยนะครับสัมผัสกับเจ้าเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเจ้า เฮาเกี่ยมมาแล้วว่าเฮาจะเอาเข้านะครับเข้า ของแถม อ่าต่อเลยนะครับ อันนี้จะสัมผัสด้วยสระหรือไม่ก็ได้นะครับหรือเป็นสัมผัสด้วยเนื้อเรื่องก็ได้นะครับอ่า ของแถม มาแอมมาเห็นไหมมาแอม มานะครับมา มาเสียงสามัญกับใจตัวมะนะครับมาแอมเห็นไหมแอมกับแถมเนี่ยมันสระ อ่าสระ ปนห้องว่าสัมผัสสระนะครับมาแอมนะครับ มาแอม กับเข้ากับนะครับกับกับเสียงจัตวาใจตัวกะนะครับกับนะครับเห็นไหม กับเข้า เข้าเสียงโทพิเศษนะครับอ่าใจตัวคะนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ อ่า ไม้เก่าเนี่ยก็ต้องมีไอ้ ไม้ซัดกำกับไว้นะครับถ้ามาอ่านจะ มันจะเป็นไม้โกบาลีไปนะครับอ่า เอาละครับทีนี้เรามาเขียนเป็นภาษาปริวรรต แบบที่สองนะครับก็คือการที่ยืมเอาอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับ ประกอบคำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับอืมผสมผสานกันด้วยเพื่อสระมันมาตรงมาตัดกันก็มีการปริวัติได้นะครับมานะครับมา ยืมตัวมอม้านะครับมาเป็นนะเห็นไหมมาเป็นตัวมะเนี่ยนะครับเห็นไหมตัวมอม้านะครับไม้กาครับสระอานะครับมาไม้กา แอมนะครับไม้แก่นะครับไม้แก่สระแอนะครับไม้แก่ แอมตัว อะก็เอายืมตัวออ่างนะครับอ่าอันนี้ตัวหางมะนะครับหางมะก็แอมนะมาแอมเห็นไหมครับ อ่าก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่เวลาอ่านจะจะบางครั้ง มันจะยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันมันจะต้องใจหลักการภาษาละนาอ่านนะครับกับนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวกะนะครับ ใจกอไก่เขียนนะครับมาเห็นไหมมาปรับเทียบนะครับ ไม่หันนะครับไม่หันอากาศไม่ซัดก็คือไม่หันนะครับตัวหางบะนะครับหางบะ อ่าเห็นไหมมันจะอ่านตอน ยากต้องอ่านนะครับอ่าสมมติว่าเอี้ยเห็นไหมกลับเห็นไหมอ่านเป็นแบบภาษาไทยกลับ ตัวนี้มันต้องอ่านว่ากับนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวกะมาเขียนนะครับเราต้องอ่านแบบภาษาล้านนานะครับอ่ากับเข้า นะครับเข้า เข้านะไม้เก๋นะครับตัวคะก็เอายืมตัวขอไข่นะครับมาเห็นไหม ไม้กานะครับไม้กาเห็นไหมครับไม้กาเขานะครับอ่าไม้ขอจ้างนะครับไม้ขอจ้างเข้านะครับมาทีนี้ก็ ไม้ซัดเบามาแล้วนะครับไม้ซัดเบาแล้วเบาแล้วเห็นไหมครับ เพราะว่ามัน ปริวรรตเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองแล้ว บ่ต้องเอาแล้วครับมาถ้าเป็นแบบหนึ่งนี้เปิ้นเอานะครับเอากูตัวเอากูอันนะครับ แบบหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ได้แล้วนะครับเห็นไหม มาเอ็มกับเข้าเห็นไหมอ่าต้องอ่านแบบภาษาล้านนานะครับนึกเสียว่า ไส้ในนี่เป็นเป็นอักษรล้านนานะครับตัวมะตัวอะนะตัวกะนะตัวคะนะครับแหมแม่อ่านว่าเข้าเข้าภาษาล้านนาบอกอ่านว่าเข้านะครับทีนี้ เขามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ ภาษาปริวรรตแบบที่สามนั้นหลักการก็คือการเอาหูฟังนะครับรับตานะครับหูฟัง อ่าภาษาล้านนาเพิ่นออกมาเลยเอาภาษาไทยสะกดเขียนไปอย่างนั้นอ่าเห็นไหมมันคนละหลักการนะครับมา คือเขียนด้วยภาษาไทยก็อ่านแบบภาษาไทยนะครับอ่ามานะครับมา มาเอ็มนะครับมาเอ็มเอ็ม เอาภาษาไทยเขียนไปเลยนะครับมาเอ็มอ่าเขียนแล้วมาเอ็ม พอดีมันตรงมันตัดกันกันแล้วไปกับนะครับกับ กับ อ่าเห็นไหมฮะมีปัญหาแล้ว ตัวนี้ภาษาไทยเพิ่นอ่านว่ากับนะครับเสียงเอกนะครับกับนะครับเห็นไหมภาษาไทยอ่านว่ากับ ในภาษาล้านนาเพิ่นอ่านว่ากับนะครับทางบนเนี่ยนะตัวกะนะครับอืมอ่านว่ากับนะครับทีนี้เราต้องสะกดตัวนี้มันเป็นกับแล้วนะครับอืมฮือ อ่า ฮือมันเป็นกับตามสำเนียงเชียงใหม่นะครับอ่ากับนะครับอืมเห็นไหมกับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นสำเนียง พะเยาหรือลำปางกับกับ อ่ามาแอมกับกับเข้ากับกับเข้ากับเข้ากับมันขึ้นมาหน่อยนะครับอ่า ก็เพราะนั้นก็ก็ก็แล้วแต่นะครับใครจะเขียนอย่างไรก็แล้วอันนี้เขียนแบบสำเนียงเชียงใหม่นะครับ มาแอมกับเข้า นะครับเข้า อ่าตัวนี้ก็มีปัญหาแล้วเห็นไหมฮะ อ่าภาษาไทยเพิ่นอ่านว่าไดอ่าเพิ่นอ่านว่าเข้านะครับอ่าเข้ามันเสียงโท ปกตินะครับอ่าเห็นไหมฮะอ่าอันนี้เจ้าเห็นไหมตางบนเนี่ยนะครับเจ้า เห็นไหมเสียงโทพิเศษนะใจใส่จุดนะครับ ใส่จุดนี่ตามแบบฉบับของผมนะครับอ่าคนอื่นเพื่อใจ อ่า ตัวเอียงตัวนาตัวขีดเส้นใต้อะไรอย่างกันแล้วแต่ได้หมดนะครับก็แล้วแต่จะไปคิดกันมานะครับอืม ดัดแปลงหลักการก็คือดัดแปลงตัวนี้ตัวเดียวนะครับตัวเสียงโทพิเศษนะครับตัวอื่นนี่เขียน เอาภาษาไทยเขียนไปตามนั้นนะครับสะกดได้ได้เขียนไปตามนั้นก็ได้หมดนะครับอ่าเห็นไหมครับ วันนี้ได้มาแถมวรรคแล้วนะครับ กับว่าของแถมมาแอมกับเข้าอ่าวันพุธนี้เราจะต่อ อ่าเอาพุ่งวันพุธนี้เอาสอง สองวรรครวดเลยเพราะว่ามันสั้นนะครับวันพุธนี้ครับ